โอ้โห ไอ้ดีมันเข้าปาก เฮ้ยมันโก๊กยัง ช่วยกันเชียร์ได้เหรอ
นะครับออกลีลาด้วยได้นะครับออกลีลาด้วยได้นะครับ มีรางวัลของลีลาดีด้วยนะครับ
พี่จะมาสู้ตัวผมนะเอาเล่นกันแล้วโอ้ยไอ้เหินจะไปยอมไอ้เหิน ไอ้เรา เฮ้ยมีการป้อนกันด้วยเลยมีการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเบอร์4กับเบอร์3คณะกรรมการครับมีตรงไหนที่ใกล้หมดห้อง ผมจะตั้งกินเปลือกให้หมดไม่ให้เหลือ ห้ามบอกให้กินพริกเกลือไอ้เหิน ไปถึงดอยขุนตาลแล้วครับ ไอ้เหินทำยอมการแล้วเนอะ เอาลีลาด้วยไหมพี่
โอ้
มาแล้ว
ใกล้จริงๆครับลำไย2 กิโล
จะเร่ง speed แล้วจะเร่ง speed แล้ว ไอ้เอาลีลาตัวไอ้เอาผม
เหลืออีกประมาณสัก 5-6 ลูกนะฮะใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
พี่จีเหลือนิดเดียวครับ โอ้ยเฮ้ยไอ้เบอร์7เบอร์7มาเลย
เชิญคณะกรรมการตรวจสอบครับ
หมดแล้ว
คณะกรรมการตรวจสอบครับ
มาป้องกัน
ตอนนี้นะครับเรามาลุ้นอันดับ2อันดับ3นะครับ
หมดแล้
โอเคคณะกรรมการตรวจสอบครับคณะกรรมการตรวจสอบครับ
ว ตอนนี้มาแข่งกันลุ้นเลยเบอร์7ได้แล้ว
3 2 1หมดเวลาคุณครับผู้ที่ได้
3 2
รางวัลที่1นะครับ ได้แก่หมายเลข5นะครับ หมายเลข5คุณเนี่ยหมายเลข5ชื่ออะไรครับ คุณอัญชันนะครับ รางวัลที่1นะครับก็คือคุณวิไลอุตสาหนะครับเกษตรจังหวัดลำพูนนะครับขอเรียนเชิญคุณวิไลขึ้นมอบรางวัลบนเวทีด้วยครับ สำหรับรางวัลที่1นะครับก็คือเงินสดมูลค่า 1,500 บาทนะครับ ครับเรียนเชิญผู้เข้าแข่งขันทางด้านนี้ เชิญมอบรางวัล ถ่ายรูปนะครับ
แต่งตัวในธีมชุดกะเหรี่ยงคอยาวเรานะครับ
จตุรพัฒน์นะครับอ่านคำแปลนะครับคือได้อันดับ2นะครับเรียนเชิญนะครับนายสัตวแพทย์สมบัติ สุประภากรนะครับปศุสัตว์จังหวัดลำพูนนะครับให้เกียรติมอบรางวัลแก่ผู้ที่ได้อันดับ2ด้วยนะครับ คุณแบงค์นั่นเองนะครับแหมเรียนเชิญนะครับ คุณกนกรัตน์ยุติรัตน์นะครับพาณิชย์จังหวัดลำพูนนะครับ ให้เกียรติ มอบรางวัลนะครับ แก่ผู้เข้าแข่งขันที่ได้อันดับ3เลยนะครับ
ขวัญใจของเราจะเป็นใครการแต่งตัวของ อยากจะให้ใครครับรางวัลลีลาเด็ดครับ รางวัลลีลาเด็ดเดี๋ยวจะดูว่าพี่เขาเด็ดยังไงนะ กี่ปี ออกมาเถอะ อีพี่ไข่ที่แฮปปี้ลุกขึ้นเต้นครับไอ้เฮิร์ตไอ้เฮิร์ตที่มานี่ พี่กินมาหมด เรือสามคน จะขอเสียงนะครับใครที่คิดว่าไอ้เฮิร์ตลีลานะขอเสียงนะครับ ไอ้สี่ควรจะได้รับบัตรเซไม่กลัว เสียใจตัวเองเฮิร์ตที่มาได้
ลีลาเด็ดนะครับก็คือ หมายเลข10ของเราเนี่ยนะครับก็เกียรติมอบรางวัล
คุณเกษรินกุณาวงศ์นะครับประธานกลุ่ม YC นักธุรกิจรุ่นใหม่หอการค้าจังหวัดลำพูนของเรานะครับผู้รับมอบรางวัลนะครับผม
แล้วขอเรียนเชิญคุณบรรจงวิพงษ์ชัยนะครับประธานหอการค้าจังหวัดลำพูนนะครับให้เกียรติมอบรางวัลแก่ผู้ที่ได้รางวัลด้วยนะครับ
พี่สาวคนนี้แกเป็นนักวิ่งนะครับได้รับรางวัลแฟนซีมาแล้วเยอะแยะมากมายหลายสนามครับผม แกเป็นนักวิ่งมาราธอนด้วยนะครับ เทศกาลลำไย และเกษตรแฟร์จังหวัดลำพูน ครับ เอาไว้เจอกันใหม่